เมื่อประเทศเยอรมนีและญี่ปุ่นลงนามในสัญญาต่อต้านโคมินเทิร์นเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ในเดือนกรกฎาคมของปีต่อมาญี่ปุ่นก็เริ่มโจมตีประเทศจีนครั้งใหญ่เป็นครั้งที่สองทำให้สงครามระหว่างรัสเซียกับญี่ปุ่นครั้งใหม่ดูเหมือนกับว่าจะขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น ในฤดูร้อนของปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด นั้นเกิดการสู้รบอย่างเปิดเผยขึ้นใกล้ชุมทางแมนจูเรียเกาหลีและไซบีเรียทำให้สัมพันธภาพระหว่างรัสเซียกับญี่ปุ่นอยู่ในสภาวะตึงเครียดมากทั้งสองฝ่ายต่างระดมพลอย่างใหญ่โตในแถบแมนจูเรียและไซบีเรีย ต่อมาเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ได้มีข้อตกลงแห่งเมืองมิวนิกขึ้นภายหลังการทำข้อตกลงแห่งเมืองมิวนิกญี่ปุ่นเริ่มลุกลงมาทางใต้เข้ายึดเมืองกวางตุ้งและตัดเกาะฮ่องกงให้อยู่อย่างโดดเดี่ยวจากแผ่นดินใหญ่ เหตุการณ์นี้เป็นการโหมโรงก่อนการเข้ายึดจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญสำคัญในทะเลจีนใต้ ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ญี่ปุ่นเข้ายึดเกาะไหหลำนอกชายฝั่งทะเลในเขตอินโดจีนของฝรั่งเศสในวันที่ สามสิบ มีนาคมก็เข้ายึดซินนานซึ่งรวมทั้งเกาะสแปตลีด้วยที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะญี่ปุ่นต้องแสวงหาทางที่จะทำให้ตนเองหลุดพ้นจากข้อเสียเปรียบอย่างหนักซึ่งญี่ปุ่นได้ตรากตรำอยู่จากการที่ไม่มีฐานทัพเรือที่ใกล้สิงคโปร์มากไปกว่าที่เกาะฟอร์โมซา เกาะไหหลำทำให้ญี่ปุ่นอยู่ห่างจากสิงคโปร์เพียง หนึ่งพันสามร้อย ไมล์และเกาะสแปตลียังทำให้ญี่ปุ่นได้เข้ามาใกล้อีก เจ็ดร้อย ไมล์ การเคลื่อนไหวขั้นต่อมาของญี่ปุ่นในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เป็นการทุ่มกำลังที่ยิ่งใหญ่เข้าสู่มณฑลกวางสีเพื่อเข้ายึดเมืองนานกิงและตัดเส้นทางยุทธศาสตร์ของจีนที่เชื่อมโยงกับเขตอินโดจีนของฝรั่งเศส การกระทำเช่นนี้ทำให้จีนเหลือแต่เพียงเส้นทางสายพม่าที่เพิ่งเปิดใหม่และเส้นทางรถไฟสายฮานอยคุนหมิงสำหรับใช้เป็นทางออกทะเลและญี่ปุ่นสามารถจะคุกคามเส้นทางทั้งสองได้โดยกำลังทางอากาศ ระยะนี้เองที่เขตอินโดจีนของฝรั่งเศสจึงเป็นเป้าหมายที่สำคัญของญี่ปุ่น ในวันที่ เก้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ฮิตเลอร์เริ่มทำสงครามจู่โจมอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าแลบเพียงชั่วระยะกว่าหนึ่งสัปดาห์ต่อมาอาริตะรัฐมนตรีต่างประเทศของญี่ปุ่นก็ได้กล่าวอ้างพาดพิงที่สำคัญถึงอนาคตอินโดจีนของฝรั่งเศส และหมู่เกาะเนเธอร์แลนด์อินดิสในกรณีที่เยอรมันชนะสงคราม คอเดลฮันรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาได้โต้ตอบข้อกล่าวอ้างเหล่านั้นอย่างเผ็ดร้อน แต่เมื่อฝรั่งเศสและเนเธอร์แลนด์แพ้สงครามดินแดนในครอบครองของประเทศทั้งสองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จึงถูกปล่อยไว้โดยที่ไม่มีกำลังป้องกันเพียงพอจะต่อต้านหากญี่ปุ่นจะเข้าโจมตี ในเดือนเดียวกันกับที่ประเทศฝรั่งเศสแพ้สงครามคือเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ญี่ปุ่นได้ร่วมลงนามในสนธิสัญญามิตรภาพกับรัฐบาลของหลวงพิบูลสงครามในประเทศไทย ขณะนี้ญี่ปุ่นจึงอยู่ในสถานะที่ดีที่จะดึงเอาประเทศไทยเข้ามาไว้ภายใต้ความควบคุมได้โดยอาศัยวิธีทางด้านการเข้าแทรกซึมการบีบบังคับและข่มขู่ ญี่ปุ่นได้มาสนใจฐานทัพเรือแห่งใหม่ที่ประเทศไทยกำลังจัดสร้างอยู่ที่เมืองสงขลาได้โดยบังเอิญแต่แล้วญี่ปุ่นก็กลับหันไปสนใจเขตอินโดจีนของฝรั่งเศสตามเดิม ครั้นแล้วก็ถึงเวลาที่ญี่ปุ่นจะเข้าดำเนินการให้ถึงขั้นแตกหัก ในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ คณะรัฐบาลของโกโนเยได้เรียกร้องขอสัมปทานพิเศษหลายอย่างในอินโดจีนของฝรั่งเศส คณะรัฐบาลวีชีซึ่งถูกบีบบังคับจากทางกรุงเบอร์ลินได้ยอมลงนามในข้อตกลงให้คำอนุมัติแก่ญี่ปุ่นที่จะใช้เมืองท่าเรือต่างๆรวมทั้งเมืองและสนามบินทั้งหลายของเขตอินโดจีนสำหรับการเคลื่อนกำลังทัพ เดือนต่อมามีการลงนามสนธิสัญญาฉบับหนึ่งระหว่างรัฐบาลวีชีกับทางกรุงโตเกียวซึ่งอนุญาตให้กำลังทหารของญี่ปุ่นเข้ายึดครองจากภาคเหนือของอินโดจีนลงมาจนถึงเมืองฮานอย ในเดือนเดียวกันญี่ปุ่นได้ตัดสินใจทำสัญญาพันธมิตรทางด้านการทหารกับประเทศฝ่ายอักษะ สนธิสัญญาฉบับนั้นเป็นการให้คำมั่นสัญญาต่อกันคล้ายจะเป็นการเตือนสหรัฐอเมริกาไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปหรือทางแปซิฟิก เมื่อเผชิญกับเรื่องเช่นนี้สหรัฐอเมริกาจึงยกเลิกนโยบายแยกตัวอยู่อย่างโดดเดี่ยวในทันที และทางกรุงวอชิงตันได้เริ่มตะเต็มการสำหรับรับสถานการณ์ที่จะเลวร้ายกว่านั้น ญี่ปุ่นได้เข้าช่วยเร่งเร้าความใฝ่ฝันที่จะให้มีการพิจารณาเรื่องพรมแดนกันใหม่ของหลวงพิบูลสงคราม โดยอนุญาตให้ไทยแซงบุกรุกเข้าไปในพรมแดนกัมพูชาและลาว และหลังจากนั้นต่อมาในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ญี่ปุ่นจึงก้าวเข้ามาพร้อมกับเสนอตัวเข้าไกล่เกลี่ย ในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ญี่ปุ่นก็ได้ตกลงทำสนธิสัญญาเป็นกลางกับรัสเซียที่ตนหวังไว้ได้เรียบร้อยในเดือนเดียวกันนั้นนายทหารอเมริกันอังกฤษฮอลันดาออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ได้มาพบปะกันที่สิงคโปร์เพื่อเจรจาหารือทางด้านการวางแผนครั้นแล้วก็เกิดสิ่งที่มาขัดแผนการรุกไล่ลงมาทางใต้ของญี่ปุ่นอย่างกระทันหันในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ฮิตเลอร์เริ่มบุกรัสเซียอย่างจู่โจมระยะนี้เองญี่ปุ่นจึงต้องลังเลใจเพราะการทำสงครามทั้งสองด้านเป็นสิ่งที่ญี่ปุ่นต้องการจะหลีกเลี่ยงอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามในไม่ช้าก็ปรากฏว่าโชคยังเข้าข้างญี่ปุ่นต่อไปโดยที่เยอรมันประสบชัยชนะต่อรัสเซียอย่างท่วมท้น ทำให้เป็นที่แจ่มแจ้งว่าญี่ปุ่นสามารถที่จะใช้แผนรุกลงมาทางใต้ได้อย่างเดิม ระหว่างเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด กองทัพญี่ปุ่นเข้ายึดครองอินโดจีนของฝรั่งเศสไว้ได้ทั้งหมด แต่เมื่อมาถึงระยะนี้ท่าทีของสหรัฐอเมริกาชักจะแข็งกร้าว ดังนั้นญี่ปุ่นจึงเพิ่มความพยายามขึ้นเป็นทวีคูณเพื่อจะระงับความสงสัยของทำเนียบขาวและกระทรวงต่างประเทศของอเมริกา เมื่อได้ดำเนินการเจรจากันเป็นเวลา สองถึงสาม เดือนท่ามกลางสภาวะตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น ทั้งสองฝ่ายต่างกลับมั่นใจว่าไม่อาจหลีกเลี่ยงสงครามได้ ในวันที่ หก ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ประธานาธิบดีรูสเวลต์ได้มีโทรเลขส่วนตัวไปถวายแด่องค์จักรพรรดิญี่ปุ่นอันเป็นความพยายามรักษาสันติภาพที่หมดหวังเป็นครั้งสุดท้าย ในวันรุ่งขึ้นญี่ปุ่นเข้าโจมตีอ่าวเพิร์ลอย่างจู่โจมไม่ให้รู้ตัวนับเป็นการสูญเสียย่อยยับมากที่สุดครั้งหนึ่งที่อเมริกาเคยประสบมา การปฏิบัติงานของกองทัพเรือของอเมริกาทางภาคพื้นแปซิฟิกต้องหยุดชะงักลง ญี่ปุ่นมีอิสระที่จะรุกหน้าต่อไปเพื่อยึดครองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ญี่ปุ่นวางแผนทำสงครามระยะสั้นให้แพ้หรือชนะกันไปอย่างเด็ดขาด ญี่ปุ่นอยู่ในภาวะที่ต้องเร่งรีบเพราะญี่ปุ่นเชื่อว่าชัยชนะของเยอรมันในยุโรปเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนและญี่ปุ่นต้องการจะทำให้บรรลุถึงเป้าหมายของตนเองก่อนที่อเมริกาจะสามารถฟื้นฟูอำนาจในภาคพื้นแปซิฟิกกลับคืนมาได้ ด้วยเหตุนี้หลังจากที่โจมตีอ่าวเพิร์ลแล้วกำลังบุกรุกของญี่ปุ่นจึงรุกล่วงหน้าต่อไปด้วยความรวดเร็ว วันต่อมากำลังทหารของญี่ปุ่นก็ยกพลขึ้นบกที่ประเทศไทยและภายหลังการต่อต้านอย่างพอเป็นพิธีแล้วรัฐบาลของหลวงพิบูลสงครามก็ยอมจำนนและยอมตกลงประกาศสงครามกับฝ่ายพันธมิตร ฐานทัพของอเมริกาที่เกาะกวมและเกาะเวกและนิคมของอังกฤษที่เกาะฮ่องกงก็พ่ายแพ้แก่ญี่ปุ่น ในเวลาเดียวกันการบุกรุกทางภูมิภาคนั้นญี่ปุ่นก็ได้เริ่มการรุกรานหมู่เกาะฟิลิปปินส์ชั่วระยะเพียงสามวันภายหลังจากการโจมตีอ่าวเพิร์ลเรือรบของอังกฤษสองลำที่สำคัญคือเรือ Prince of Wales และเรือลีพันซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางมาจากสิงคโปร์เพื่อจะเข้าขัดขวางการยกพลขึ้นบกของญี่ปุ่นทางภาคเหนือของมาลายูได้ถูกเครื่องบินญี่ปุ่นที่มีฐานทัพอยู่ในอินโดจีนจมลง ในขณะนั้นญี่ปุ่นจึงครองความเป็นเจ้าสมุทรอย่างเต็มที่ในน่านน้ำแปซิฟิกและในน่านน้ำเอเชียตะวันออก กองทัพหลักของญี่ปุ่นระยะนี้ได้เคลื่อนลงมาทางแหลมมาลายูถึงสิงคโปร์ขณะที่กำลังทหารอีกหน่วยหนึ่งซึ่งเป็นหน่วยที่ได้รับการฝึกหัดการรบเป็นพิเศษอย่างช่ำชองได้เข้าบุกประเทศพม่ากำลังทัพหน่วยอื่นๆของญี่ปุ่นก็ยกพลขึ้นบกที่เกาะบาหลีและสุมาตราเพื่อตระเตรียมการสำหรับจะบุกรุกเกาะชวาสิงคโปร์ปราชัยในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อย สี่สิบสอง การบุกพม่าได้เริ่มขึ้นในสัปดาห์ที่สามของเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง พร้อมกับกองหนุนอีกสองหน่วยจากดินแดนประเทศไทยเข้าสู่มณฑลตะนาวศรี อังกฤษตั้งกองทหารรับหน่วยแรกบนฝั่งแม่น้ำสารวินรอบๆเมืองเมาะลำเลิง กองทัพอังกฤษถูกขับไล่จากที่นั่นมาทางตะวันตกตามเส้นทางถนนผ่านเมืองสะเทิมและข้ามแม่น้ำสะโตง มาจนถึงเมืองหงสาวดี ความปลาชัยครั้งที่สองที่นั่นทำให้อังกฤษต้องถอนตัวออกจากเมืองย่างกุ้งในวันที่เจ็ดมีนาคมและทำให้ต้องล่าถอยจากเมืองแปร ในระยะนี้เองกชวาก็ตกอยู่ในสภาวะวุ่นวายจากการถูกรุกรานและในวันที่เก้ามีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง กำลังต่อต้านที่ชาวพื้นเมืองร่วมกันจัดตั้งขึ้นก็สลายตัวที่นั่น ในขณะเดียวกันกำลังทัพของอังกฤษในพม่ากำลังสู้รบต้านทานโดยการปฏิบัติการของกองระวังหลังทางแถบที่ราบลุ่มแม่น้ำอิระวดี ขณะที่กองทหารของจีนที่เข้ามาโดยอาศัยเส้นทางสายพม่า พยายามที่จะร่วมมือกับกำลังทัพของอังกฤษโดยยึดแนวรบที่ยาวแผ่ข้ามมาทางเมืองปยินมานจรดเมืองอัลลาเมียวในหมู่เกาะฟิลิปปินส์กองทัพของอเมริกาและฟิลิปปินส์ถูกโจมตีโต้ตอบจนถึงแหลมบาทาน ในขณะที่กำลังหน่วยอื่นๆก็สู้รบอยู่ที่คอริจิดอร์ในอ่าวมะนิลา ในที่ทั้งสองแห่งนั้นกำลังทหารของอเมริกาและฟิลิปปินส์ได้สู้รบกับกำลังทหารที่เหนือกว่าอย่างไม่ลดละเป็นเวลาหลายเดือน ในพม่าญี่ปุ่นได้ทำลายความพยายามของจีนกับอังกฤษที่จะสร้างแนวรบโดยการลุกไล่ให้กองทัพของสองชาตินั้นต้องแบ่งแยกออกจากกันวิธีการนี้ทำให้อังกฤษต้องถอยทัพกลับขึ้นไปแถบราบลุ่มซินวินไปยังเมืองมะนิปุระ นายพลสตินเวลนายพลอเมริกันที่บังคับบัญชากองทหารจีน หวังที่จะไปตั้งที่มั่นในภาคเหนือของพม่าแต่ญี่ปุ่นได้ขัดขวางโดยบุกทะลวงเข้าไปในแถบเทือกเขาไทยใหญ่และรบชนะกองทหารจีนที่เมืองลอยเลมดังนั้นกำลังทหารของนายพลสตินเวลจึงแตกกระจัดกระจาย ตัวนายพลสตินเวลเองพร้อมกับทหารกองผสมซึ่งมีทั้งทหารอเมริกันอังกฤษพม่าและจีนเดินทางมุ่งไปยังอินเดียข้ามแม่น้ำชินวินที่เมืองโฮมาลิน พวกที่เหลืออยู่ออกเดินทางตามเส้นทางสายพม่าเข้าประเทศจีนถึงปลายเดือนเมษายนแถบราบลุ่มของแม่น้ำอิระวดีทั้งหมดตกอยู่ในกำมือของญี่ปุ่น ในระยะนั้นสงครามที่หมู่เกาะฟิลิปปินส์มาถึงวาระสุดท้ายแล้วกองทัพที่บาทานได้ยอมจำนนในวันที่เก้าเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ที่คอโรจิดอร์ยอมแพ้ในวันที่หกพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ภายหลังการโจมตีอ่าวเพิร์ลได้ห้าเดือน ญี่ปุ่นสามารถกำชัยชนะในดินแดนส่วนใหญ่ในวงไพบูลย์มหาเอเชียบูรพาของญี่ปุ่น การที่อินโดนีเซียมีทรัพยากรทางด้านเศรษฐกิจมากมายจึงเป็นเขตที่ญี่ปุ่นอยากได้ ญี่ปุ่นพยายามเกลี้ยกล่อมชาวฮอลันดาภายหลังที่เยอรมันได้ชัยชนะประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วให้ดำเนินการในอินโดนีเซียเช่นเดียวกับที่ชาวฝรั่งเศสได้ปฏิบัติในอินโดจีน ในเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ อิชิโซ โกบายาชิ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นได้มาที่ปัตตาเวียเพื่อขอให้พวกฮอลันดาให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในแผนการร่วมวงไพบูลย์ โกบาชิหวังว่าอังกฤษอาจจะถูกบีบบังคับให้ยอมจำนนต่อเยอรมนีอาจจะทำให้เขาสามารถเกลี้ยกล่อมชาวฮอลันดาให้ยอมรับญี่ปุ่นเป็นผู้อารักขาจักรวรรดิอินโดนีเซียของชาวฮอลันดาได้ แต่อังกฤษไม่ได้พ่ายแพ้สงคราม ดังนั้นโกบายาชิจึงไม่สามารถยื่นคำขาดของเขาได้และดร.เอช เจ วันมุกก็ได้แสดงให้เห็นว่าเป็นคู่ปรปักษ์ที่แข็งกร้าวในการโต้แย้ง เมื่อเคนคิชิโยชิซาวะผู้รับตำแหน่งสืบทอดจากโกบายาชิเดินทางมาถึงในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในไม่ช้าก็ปรากฏว่าชาวฮอลันดาจะไม่ยอมร่วมมือด้วย ชาวอินโดนีเซียไม่ได้มีความปรารถนาที่จะเปลี่ยนให้ญี่ปุ่นมาปกครองแทนชาวฮอลันดา ข้อเรียกร้องต่างๆที่โยชิซาวะได้เสนอขึ้นในการเจรจากับวันมุกมีมากเกินไป ซึ่งแสดงให้ชาวอินโดนีเซียเห็นถึงความไม่จริงใจต่อข้อเสนอในการร่วมวงไพบูลย์เขาเรียกร้องขอให้ชาวญี่ปุ่นได้อพยพเข้าไปตามหมู่เกาะต่างๆนอกเกาะชวาโดยไม่จำกัดจำนวน และขอให้ญี่ปุ่นมีอิสรภาพอย่างเต็มที่ในการดำเนินงานการพัฒนาทางการพาณิชย์และอุตสาหกรรมของอินโดนีเซีย โดยไม่ยอมรับสิทธิน้อยกว่านี้ แม้ว่าพวกฝ่ายซ้ายคือกลุ่มของเจลินโดในพรรคชาตินิยมอินโดนีเซีย ที่เป็นพรรคการเมืองเก่าแก่จะป่าวประกาศว่าญี่ปุ่นมีจุดมุ่งหมายเพียงประการเดียวในการรวมหมู่เกาะอินเดียตะวันออกคือทำให้ประชาชาติอื่นๆสูญเสียเสรีภาพโดยการที่ญี่ปุ่นจะเข้าครอบครองแบบเดียวกับที่ญี่ปุ่นได้ทำมาแล้วในแมนจูเรียจีนและอินโดจีนก็ตาม ดังนั้นเมื่อฮอลันดาระดมอาสาสมัครเพื่อตั้งเป็นหน่วยคุ้มกันบ้านเมืองจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน คน จึงมีผู้สมัครถึง หนึ่งแสน คน ความสำเร็จที่น่าประหลาดใจและรวดเร็วของญี่ปุ่นนับว่ากระทบกระเทือนต่อชื่อเสียงของชาวตะวันตกอย่างไม่อาจจะแก้ไขได้ คำขวัญที่ว่าทวีปเอเชียสำหรับชาวเอเชียเป็นใจความทั่วๆไปของการโฆษณาชวนเชื่อของญี่ปุ่นและญี่ปุ่นยังแสวงหาทางกำจัดอิทธิพลและวัฒนธรรมตะวันตกอย่างถอนรากถอนโคน สำหรับประเทศต่างๆบนแผ่นดินทวีปเอเชีย ความสำเร็จของญี่ปุ่นในการเข้ารุกรานดินแดนต่างๆนั้นยิ่งใหญ่มากกว่าที่ญี่ปุ่นคิดว่าจะได้มาโดยอาศัยการเจรจาต่อรองด้วยเหตุนี้รัฐบาลที่โตเกียวจึงพิจารณาแก้ไขโครงการของญี่ปุ่นเสียใหม่เพื่อจะได้รวมดินแดนยึดครองอื่นๆในอนาคตให้มากขึ้นกว่าที่ญี่ปุ่นได้คาดการไว้เมื่อเริ่มแรก ได้มีการบรรจุเกาะต่างๆทางตอนกลางของมหาสมุทรแปซิฟิกเพิ่มขึ้นในรายการด้วยความหวังที่จะป้องกันทัพเรืออเมริกันไม่ให้สร้างฐานทัพเรือใกล้เอเชีย ในพม่าญี่ปุ่นเริ่มสะสมกำลังเพื่อเข้าโจมตีอินเดียแต่ต้องล้มเลิกแผนการดั้งเดิมที่จะเคลื่อนไหวทางทะเล ส่วนหนึ่งเพราะได้รับความยุ่งยากจากกองทัพชาติอินเดียซึ่งได้เกณฑ์ไพร่พลในมาลายู และได้ปฏิเสธที่จะเคลื่อนไหวโดยปราศจากการให้คำรับรองที่แจ้งชัดว่าอินเดียจะได้รับเอกราชในอนาคตอย่างแน่นอน เมื่อเผชิญปัญหานี้ฝ่ายพันธมิตรครั้งแรกไม่มีแผนงานที่ประสานกัน ในฤดูแล้งปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ความพยายามของอังกฤษที่จะเข้ายึดแคว้นยะไข่ตอนเหนือต้องล้มเหลวอย่างย่อยยับ ฝ่ายอเมริกันซึ่งห่วงใยที่จะบรรเทาความบีบคั้นที่เมืองจุงกิงได้ทุ่มกำลังเพื่อเปิดเส้นทางบกไปสู่จีนอีกครั้งและมีความมุ่งหมายที่จะรักษาเมืองมยิดขยิน อังกฤษในตอนแรกก็ยังไม่แน่ใจความคิดที่จะรุกรานเข้าไปทางเหนือของพม่าแต่ในที่สุดก็ได้ยอมตกลงในแผนการครั้นแล้วอเมริกันจึงได้เริ่มก่อสร้างเส้นทางเลโดอย่างเร่งรีบและในขณะเดียวกันก็ได้จัดส่งวัสดุต่างๆแก่รัฐบาลที่เมืองจุงกิง ขณะเดียวกันทางภาคพื้นแปซิฟิกการขยายแนวรุกไปข้างหน้าอย่างรีบด่วนมากเกินไปได้สร้างความยุ่งยากให้แก่ญี่ปุ่น ในการสู้รบที่หมู่เกาะมิดเวย์ในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ทัพเรืออเมริกันได้จมเรือบรรทุกเครื่องบินของญี่ปุ่นสี่ลำที่มาในขบวนทัพเรือญี่ปุ่นที่มีกำลังมากกว่าและบีบบังคับให้ทัพเรือญี่ปุ่นต้องหนีไป ปฏิบัติการกองทัพเรือของอเมริกันครั้งนี้ถือเป็นการหันเหทิศทางการรบในภาคพื้นแปซิฟิกติดตามด้วยการรุกโต้ตอบอย่างจำกัดขอบเขตทางภาคเหนือของเกาะนิวกินีและหมู่เกาะโซโลมอน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ฝ่ายพันธมิตรได้ตระเตรียมการรุกโต้ตอบขนาดใหญ่ในแถบภาคพื้นแปซิฟิกโดยยึดญี่ปุ่นเป็นจุดหมายขั้นสุดท้ายมีการจัดแผนประสานงานกันขึ้นเพื่อการสู้รบในพม่า โดยมุ่งจะใช้กำลังทหารของนายพลสตีเวลที่เมืองมยิดขยินและใช้กำลังหนุนของกองทัพพันธมิตรที่ได้จัดตั้งขึ้นในประเทศอินเดียข้ามแม่น้ำชินวินจากเมืองมณีปุระ เมื่อเผชิญหน้าการข่มขู่เช่นนี้ญี่ปุ่นจึงเริ่มเสียความเชื่อมั่นในตนเอง ญี่ปุ่นได้ตกลงใจว่าจะต้องจัดทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อชนะใจประชาชาติของประเทศต่างๆที่ถูกยึดครองและเกณฑ์ประเทศเหล่านั้นให้ต่อต้านการเข้าโจมตีของฝ่ายพันธมิตร วิธีการของญี่ปุ่นก็คือจัดตั้งการปกครองแบบรัฐบาลหุ่นขึ้นโดยให้ดูเสมือนว่ามีเอกราช ในวันที่หนึ่งสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม พม่าก็ได้เอกราชโดยมีนายกรัฐมนตรีคนก่อนคือดอกเตอร์บามอเป็นประธานาธิบดีและได้ดำรงตำแหน่งอธิบดี แต่ไม่มีการกล่าวถึงการฟื้นฟูรัฐธรรมนูญของปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยสามสิบเจ็ด และอำนาจควบคุมที่แท้จริงไม่ว่าในเรื่องใดอยู่ในกำมือของดอกเตอร์โกตาระโอกาวะ ซึ่งแต่ก่อนเคยเป็นรัฐมนตรีคนหนึ่งในคณะรัฐบาลที่โตเกียวและมาดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาสูงสุดให้แก่รัฐบาลพม่า ในฟิลิปปินส์ก็มีการจัดตั้งการปกครองในลักษณะเดียวกันเช่นนี้เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ภายใต้การนำของโฮเซ พี ลอเรลเหตุการณ์ที่ฝ่ายพันธมิตรไม่แสดงทีท่าว่าจะคุกคามอินโดนีเซียในระยะแรกๆจึงทำให้การดำเนินงานของญี่ปุ่นที่นั่นเป็นไปอย่างเชื่องช้ามาก แต่ชาวอินโดนีเซียก็ได้รับคำสัญญาว่าจะให้มีส่วนร่วมในการปกครองด้วย และในเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม มีการจัดตั้งสภาที่ปรึกษาส่วนกลางขึ้นในชวาโดยมีซูการโนเป็นผู้นำ และมีโมฮัมเหม็ดฮัตตาเป็นผู้ช่วย และยังมีการจัดตั้งสภาที่ปรึกษาขึ้นอีกตามอำเภอและตามเมืองต่างๆอย่างไรก็ตามฐานะของซูการโนในการเป็นที่ปรึกษามีน้อยกว่าการเป็นปากเป็นเสียงในการแปลความหมายและเสนอแนะนโยบายของญี่ปุ่นต่อประชาชนทั่วไป ที่สิงคโปร์ก็มีการจัดตั้งสภาที่ปรึกษาของชาวมาลายูขึ้นเช่นกัน แต่การกระทำเหล่านี้เป็นเพียงการแสดงละครจึงประสบความล้มเหลวที่จะปิดบังความไม่จริงใจต่อคำมั่นสัญญาและการโฆษณาชวนเชื่อของญี่ปุ่น ในบรรดาประเทศที่ถูกญี่ปุ่นเข้ายึดครองพม่าได้รับความเสียหายมากที่สุดด้วยน้ำมือของญี่ปุ่น เมืองต่างๆในพม่าหลายเมืองถูกทำลายลงเป็นเถ้าถ่านจากการโจมตีทางอากาศของญี่ปุ่นหลายต่อหลายครั้ง ต้นปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ญี่ปุ่นได้เริ่มตระหนักถึงขนาดความสำคัญของการตระเตรียมเพื่อการตอบโต้ของฝ่ายพันธมิตรในตอนกลางภาคพื้นแปซิฟิกและเกาะนิวกินีระหว่างปีนั้น ญี่ปุ่นได้เพิ่มความพยายามอย่างเต็มที่ในการสกัดกั้นไม่ให้ฝ่ายพันธมิตรรุกไปข้างหน้าแต่ต้องล้มเหลวทว่าในสมรภูมิด้านอื่นๆอีกสองแห่งญี่ปุ่นได้ปฏิบัติการโจมตีใหญ่เพื่อทำลายล้างแผนการของศัตรู ญี่ปุ่นบุกโจมตีทั้งในภาคเหนือและภาคใต้ของจีนอย่างหนักเพื่อยับยั้งการบุกรุกที่นายพลสตีเวลกำลังพยายามชักชวนให้เจียงไคเชกเริ่มดำเนินงานอย่างสุดกำลัง และเพื่อจะสามารถเข้าควบคุมเส้นทางรถไฟสายหลักคือสายไปปิงฮันเขากวางตุ้งที่เชื่อมโยงทางบกระหว่างเกาหลีและสิงคโปร์ไว้ให้ได้การโจมตีของญี่ปุ่นเป็นสาเหตุให้นายพลสตีเวลทะเลาะเบาะแว้งกับเจียงไคเชกเกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพซึ่งนายพลสตีเวลเร่งรัดว่าจำเป็นต่อการเผชิญการข่มขู่และต่อต้านญี่ปุ่นให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เจียงไคเชกประท้วงไปทางกรุงวอชิงตัน และในท่ามกลางการรณรงค์ในพม่าวินิกาโจได้ถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการ ยิ่งเวลาผ่านพ้นไปก็ยิ่งปรากฏชัดว่า ฝ่ายพันธมิตรจำต้องละเลยจีนในการที่ฝ่ายพันธมิตรจะเข้ามาจัดการทางยุทธศาสตร์เพื่อจะบดขยี้ญี่ปุ่น อย่างไรก็ตามในเดือนพฤศจิกายนเฮอร์รี่เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาที่เมืองจุงกิง ได้พยายามให้มีการประนีประนอมระหว่างเจียงไคเชกและพวกคอมมิวนิสต์แต่ทว่าความพยายามนั้นค่อนข้างจะผลีผลามและล้มเหลวลงโดยสิ้นเชิง สมรภูมิที่ญี่ปุ่นเปิดฉากรุกด้านอื่นๆในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ก็คือด้านพรมแดนพม่าอินเดียในเดือนมีนาคม ญี่ปุ่นได้เริ่มเคลื่อนไหวอย่างน่าสะพรึงกลัวเข้าไปสู่แคว้นมณีปุระและแคว้นอาสัมการเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ใช่ความพยายามที่จะยึดครองอินเดียอย่างเต็มที่เนื่องจากเกิดขึ้นช้าไปถึงสองปีเพราะในขณะนั้นฝ่ายพันธมิตรกำลังสะสมกำลังและญี่ปุ่นเองก็กำลังมีงานล้นมืออยู่ในภาคพื้นแปซิฟิก ไพ่ใบสำคัญของญี่ปุ่นที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในขั้นสุดท้ายขึ้นอยู่กับชัยชนะของเยอรมัน แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นั้นเยอรมันกำลังจะแพ้สงคราม เพราะฉะนั้นการที่ญี่ปุ่นเคลื่อนไหวต่อต้านอินเดียจึงดำเนินไปเพียงเพื่อเลื่อนเวลาของการโจมตีโต้ตอบอันไม่อาจหลีกเลี่ยงได้จากภูมิภาคส่วนนั้นเท่านั้น จุดหมายแห่งแรกของผู้เข้ารุกรานคือเมืองอิมฟัน การยึดเมืองนี้ได้อาจช่วยค้ำญี่ปุ่นในการที่จะใช้เป็นที่มั่นสำหรับการบุกเข้าแคว้นเบงกอล ญี่ปุ่นยังหวังอีกด้วยว่าจะตัดกองทัพของนายพลสตีเวลออกให้อยู่โดดเดี่ยวเมื่อนายพลสตีเวลมุ่งเข้ามาทางเหนือเพื่อจะรุกรานมาทางใต้สู่เมืองมยิดขยิน และยังทำให้การปฏิบัติงานต่อไปของกองทัพชินดิตของนายพลวินเกตปราศจากผลอีกด้วย เมื่อการเข้าโจมตีได้เริ่มต้นขึ้น กำลังของนายพลสตีเวลได้เคลื่อนเข้ามาสู่ลุ่มแม่น้ำฮูกวาง และกองทัพชินดิตที่มีพลังเข้มแข็งกว่าแต่ก่อนเพราะคราวนี้มีกำลังทางอากาศเข้าช่วยด้วย ได้พยายามจะตัดกำลังของญี่ปุ่นให้อ่อนลงเพื่อบุกก้าวหน้าต่อไป สถานการณ์ชายแดนอินเดียอยู่ในขั้นวิกฤตเป็นเวลาหลายเดือนเพราะญี่ปุ่นปิดล้อมเมืองอิมฟันและโจมตีเมืองโคฮิมะ ด้วยความพยายามอย่างแรงกล้าที่จะไปให้ถึงชุมทางดิมาปุระบนเส้นทางรถไฟสายอาสัมอันเป็นเส้นทางที่เสบียงอาหารและวัสดุต่างๆของกองทัพนายพลสตีเวลจำต้องผ่าน การสู้รบนั้นเป็นการนองเลือดโดยแท้จริง พอปลายเดือนมิถุนายนก็สามารถสกัดกั้นญี่ปุ่นไว้ได้อย่างมั่นคงและเปิดเส้นทางระหว่างเมืองโคฮิมะและเมืองอิมฟันได้ เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นการไหลกลับของกระแสน้ำภายในภาคเหนือของพม่ากลุ่มของนายพลสตีเวลพร้อมด้วยความร่วมมือกับกองทัพชินดิตได้รุกรบเข้าสู่เมืองมยิดขยินอย่างฉกาจฉกรรจ์และเข้าตีได้ในปลายเดือนสิงหาคมแต่นายพลวินเกตได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางอากาศตั้งแต่เริ่มแรก และภายหลังการเข้ายึดเมืองมยิดขยินได้แล้วนายพลสตีเวลได้ถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการถึงระยะนี้การที่ญี่ปุ่นพ่ายแพ้ที่เมืองอิมฟันก่อให้เกิดหายนะ และกองทัพญี่ปุ่นได้ล่าถอยอย่างไม่เป็นระเบียบ ถูกกำลังของฝ่ายพันธมิตรติดตามอย่างกระชั้นชิดต่อจากนั้นเมื่อฤดูหนาวย่างเข้ามาพร้อมกับการสิ้นสุดของฤดูฝนในเดือนตุลาคม การสู้รบแถบยะไข่ครั้งที่สามจึงได้เริ่มขึ้น ซึ่งได้กวาดล้างญี่ปุ่นออกไปจากแถบลุ่มแม่น้ำคาราดานและแถบแหลมมายุ ในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มีการยกพลขึ้นบกที่อัคยับและที่อื่นๆตามชายฝั่งทะเลติดตามมา เพื่อที่จะสามารถจัดเตรียมสนามบินต่างๆที่สำคัญล่วงหน้าไว้ให้พร้อมสำหรับการประสานงานกับการรุกขึ้นมาโดยทางบกจากพม่าตอนล่าง ในระหว่างนั้นก็มีการปฏิบัติการขั้นเด็ดขาดเท่ากันในแนวรบด้านภาคพื้นแปซิฟิกสองแห่ง ทหารอเมริกันได้เริ่มเข้าโจมตีเกาะไซปันในหมู่เกาะมาเลนาในวันที่ สิบห้า มิถุนายน และในช่วงระยะ สาม สัปดาห์ก็เข้าครอบครองเกาะนั้นได้อย่างสมบูรณ์ ติดตามมาด้วยการปลดปล่อยเกาะกวมให้เป็นอิสระและได้ยึดครองเกาะตีเนียนในเดือนพฤศจิกายน ญี่ปุ่นจึงได้เริ่มรู้สึกถึงผลกระทบกระเทือนจากการโจมตีทิ้งระเบิดระยะไกลจากหมู่เกาะมาเลนา ยิ่งกว่านั้นการที่ฝ่ายพันธมิตรได้ชัยชนะในเกาะนิวกินีอย่างสมบูรณ์ช่วยทำให้กองทัพอเมริกันสามารถยกพลขึ้นบกในหมู่เกาะฟิลิปปินส์ได้ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กำลังคุ้มกันหน่วยแรกจากเลโดข้ามมาทางภาคเหนือของพม่าก็ได้มาถึงเมืองวันติงตงพรมแดนพม่าจีน และผ่านไปตามเส้นทางสายพม่าไปยังเมืองจุงกิงเปิดให้เส้นทางบกไปยังประเทศจีนใช้ได้ ภายหลังการพ่ายแพ้ที่เมืองมยิคยินญี่ปุ่นได้ไปจัดตั้งกำลังทหารกันใหม่ที่เมืองพะโม และสามารถตั้งรับการโจมตีอยู่หลายสัปดาห์จนกระทั่งหน่วยรถถังที่ใช้ทหารจีนแต่นำโดยทหารอเมริกันได้เข้าถล่มตัวเมืองต่อจากนั้นทหารอเมริกันที่ไปเสริมกำลังเป็นจำนวนมากขึ้นที่รู้จักกันในนามว่ากองบัญชาการสมรภูมิภาคเหนือ กองพลใหญ่ของอังกฤษหนึ่งกองพลได้เคลื่อนทัพลงมาตามเส้นทางรถไฟและหน่วยปฏิบัติการพิเศษของอเมริกันใช้เส้นทางที่ยากลำบากลงมาทางตะวันออกของแม่น้ำอิระวดี กำลังทหารหน่วยอื่นๆก็ค้นหาเส้นทางในรัฐต่างๆทางภาคเหนือของแคว้นไทยใหญ่และในที่สุดก็ได้มาถึงเมืองลาเฉียวทหารญี่ปุ่นล่าถอยมายังภาคกลางของพม่าอย่างรวดเร็วณที่นั้นจะเกิดการสู้รบที่ชี้ขาดการแพ้ชนะอย่างเด็ดขาดในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ในระยะหัวเลี้ยวหัวต่อนี้เองกองทัพแห่งชาติพม่าซึ่งญี่ปุ่นช่วยจัดตั้งและฝึกหัดภายใต้การบังคับบัญชาขององซานก็กลับไปเข้ากับฝ่ายพันธมิตรผู้นำพม่าในกองทัพนี้ได้ดำเนินการเจรจากับนายพลเรือเมาท์แบทเทนอย่างเป็นความลับมานานแล้ว และการกลับใจของกองทัพแห่งชาติพม่านี้ช่วยให้ฝ่ายพันธมิตรบุกลงมาทางตอนใต้ลุ่มแม่น้ำอิระวดีและสโตงได้อย่างรวดเร็วเป็นการเคลื่อนทัพที่ได้ตระเตรียมแผนการไว้อย่างระมัดระวังและอย่างชำนาญ ครั้นถึงตอนนี้การรุกไปข้างหน้าดำเนินไปอย่างเร่งรีบเป้าหมายของนายพลเรือเมาท์แบทเทนตลอดเวลามานี้ก็คือ การเข้ายึดเมืองย่างกุ้งให้ได้ก่อนเริ่มฤดูฝน และนายพลเรือเมาท์แบทเทนก็ได้บรรลุเป้าหมายนั้น ก่อนที่กองทัพญี่ปุ่นในแคว้นยะไข่ จะถอนออกมาจากช่องทางตรงข้ามแม่น้ำโยมะ นายพลเมาท์แบทเทนก็ได้ยึดเมืองแปรได้ เท่ากับปิดเส้นทางหนีที่สำคัญของญี่ปุ่น ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมก็เข้ายึดเมืองหงสาวดีได้ และในวันต่อมาก็เข้าเมืองย่างกุ้งได้การรุกล่วงหน้าเป็นไปอย่างรวดเร็วจนกระทั่งทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้แผนการโจมตีเมืองย่างกุ้งทางทะเล เมื่อกองหน้าของอังกฤษมาถึงเมืองย่างกุ้ง ญี่ปุ่นได้ถอนทหารออกไปจากเมืองหมดแล้ว ยังมีการปฏิบัติการที่สำคัญที่จำเป็นจะต้องต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นนั่นคือการรบขั้นแตกหักกับทหารญี่ปุ่นประมาณ หนึ่งหมื่น คนซึ่งนายพลโกบารวบรวมไพร่พลในเขตหงสาวดีโยมะ จากบรรดาทหารที่ตกค้างอยู่ของกองทัพที่ล่าถอยออกไปจากแคว้นยะไข่และกำลังทหารหน่วยอื่นๆทางฝั่งตะวันตกของถนนสายแปรย่างกุ้ง การสู้รบนั้นเกิดขึ้นในครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคมขณะที่บรรดาประเทศมหาอำนาจฝ่ายพันธมิตรกำลังประชุมกันอยู่ณเมืองปอสดัมเพื่อที่จะร่างคำตอบขั้นสุดท้ายต่อคำร้องขอสันติภาพที่นายพลเรือซูซูกิกันตาโลนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของญี่ปุ่นได้ยื่นเสนอมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมของปีก่อน หลังจากนั้นจึงเป็นเพียงเรื่องการกำจัดการต่อต้านของกองทัพทั้งหลายของญี่ปุ่นที่เข้าไปประจำการอยู่ตามเมืองต่างๆและขับไล่กองทัพเหล่านั้นให้ออกไปสู่ประเทศไทยไพ่ใบสำคัญที่ญี่ปุ่นมีอยู่ได้ล้มเหลวลงเพราะในเดือนพฤษภาคมนั้นเพราะในเดือนพฤษภาคมนั้นเยอรมนีได้ยอมแพ้สงครามทหารอเมริกันกำลังเตรียมการที่จะเข้าบุกประเทศญี่ปุ่น ทหารญี่ปุ่นจำนวนหนึ่งล้านคนในแมนจูเรียกำลังรอคอยประเทศรัสเซียประกาศสงคราม กองทัพของนายพลเรือเมาท์แบทเทนก็กำลังเตรียมการยกพลขึ้นบกในมาลายูและสุมาตรา ในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ณ ที่ประชุมปอสดัมฝ่ายพันธมิตรได้จัดพิมพ์เงื่อนไขการยอมแพ้ของญี่ปุ่น เมื่อไม่ได้รับคำตอบจากญี่ปุ่นจึงทิ้งระเบิดปรมาณูลูกแรกที่เมืองฮิโรชิมาในวันที่ หก สิงหาคม หลังจากนั้น สอง วันรัสเซียจึงประกาศสงครามต่อญี่ปุ่น และในวันที่ เก้า สิงหาคมก็มีการทิ้งระเบิดปรมาณูที่เมืองนางาซากิอีกญี่ปุ่นจึงได้ยินยอมรับเงื่อนไขในการยอมแพ้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ